สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงสู่ผู้สู่คน6 โมง 6 โมงกำลังสิเคิงพี่น้องนะตอนนี้6 โมงกำลังสิเคิง วันนี้ยายบลกับพ่อใหญ่กลับมาจากบ้านลูกสาวแล้ว ยายบลก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายหยังดอกพี่น้องบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่า ยายบลละบ่สะดวกเองเพราะว่าไป ฮอดก็ ตั้งจากตาบ้านเฮาพี่ละ ก็คือโทรคุยกับทางบ้าน โทรคุยกับทางบ้านเรื่องลูกเรื่องเต้าพี่น้องเอ้ย ลูกซ้ายนอกเข้าโรงพยาบาล ลูกซ้ายนอกเข้าโรงพยาบาลมันก็ได้เอิ้นโทรเอิ้นรถ รีเฟอร์ มาเอาไปโรงพยาบาลให้ บัดนี้ก็ลูกสาวก็โทรมาก็คุยถามเรื่องเล่ากัน เรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่นะ นี่ก็เลยบ่มีกระจิตกระใจแล้วก็เลยบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิป ไปฮอดบ้านลูกสาวแล้วก็ เขาก็เฮ็ดอาหารว่างเฮ็ด อีหยังล่ะ เขาเฮ็ด หยังล่ะฮึยายบลเกินบ่เป็นอาหารในฝรั่งเขานั่น ผู้ละจานละจานแล้วก็ของว่างก็เป็นพวก เค้ก กล้วยหอมเค้กอันนี้ล่ะเฮ็ด จ้อนหน้าเขาเฮ็ดให้กิน ก็กินแล้วก็คุยกันสักพักหนึ่ง ผู้พ่อเพิ่นนี่เพิ่นเป็นช่างแม่นบ่ผู้ลูกเขยน่ะก็ว่านั่นอันนี้ห้างก็พากันไปเบิ่ง ยายบลก็คุยกับลูกคุยตามข่าวถามข่าวกัน เรื่องลูกเรื่องหยังเขาโรงพยาบาลล่ะเขา เอาไปส่งโรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลอำเภอส่งต่อโรงพยาบาลบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วบอกก็คือโทรเช็คโทรถามกันตลอดจังซี่นะพี่น้องก็เลยบ่มีอารมณ์สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดอก เอาไว้ หาหน้าพุ่นล่ะจักยามใดดอกสิได้ไปอีกบ่บุเพราะว่าเหลือก็เหลือเวลาบ่หลายมื้อแล้วเนาะก็เหลืออยู่เวลาอยู่แค่เดือนกว่าๆน้อยๆคือฝรั่งน่ะถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็บ่มีเรื่องเวลาบ่มีเทศกาลโน่นนี่นั่นเขาก็จะบ่ไปหากันนะพี่น้อง ก็คือเขาอยู่ไผอยู่มัน เขาก็สิบ่ไปหากัน บัดนี้ยายบลก็เลย ก็พอเขาก็โทรไปหาลูกก่อนแล้ว ว่ามื้ออื่นสิไป เอาผักเอาหยังบ่ ว่าบนก็ปลูกผักเขาเฮ็ดเบี้ยผักไว้หลาย ก็เลย เอาไปส่งเขาโน่นนี่นั่น เอาจักเว้าฮอดไสดอกพี่น้องว่าหันกำลังเว้าอยู่ พอดีลูกก็โทรมาอีกล่ะ อาการของลูกชายก็ไข้แน่แล้วบัดนี้ไข้แน่รู้สึกโตแล้ว รู้สึกโตแล้วนอนอยู่โรงพยาบาลบุรีรัมย์พี่น้องเขาส่งลงบุรีรัมย์รู้สึกโตแล้วล่ะ ยายบุญก็เลยไป บ้านลูกพ่อใหญ่มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายอีหยังพี่น้องแล้วก็เลยบ่ได้คุยอีหยังมากมาย ก็เอาของเอาผักเอาหยังไปส่ง กันแล้วก็พอลูกเขาคุยกัน ยายบุญก็คุยทางลูกเจ้าของทางโรงพยาบาล ก็เลยเลี้ยว นู่นนี่นั่นแล้วก็เลยพากันกลับมา ยายบุญก็เลยมัดนี่ล่ะตำแตงสดให้มันซวงจักหน่อยก่อนพี่น้อง ตำแตงใส่กุ้งลวก มื้อนี้บ่มีขนมเส้น แต่ว่ากินกับอันนี้เอา แคบหมูพี่น้องบ่มีขนมเส้น กำลังสิทุ่มหนึ่ง มาเด้อกินน้ำกันกินน้ำในบนแซ่บๆพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเอาละมื้อ กินให้มันสวง มันมึนมันตื่นมากจังแม่นหยังเป็นนี่หยังดอกพี่น้องเอ้ย เราก็จะไปซอยกันหดผัก อาบน้ำอาบไหนขึ้นห้อง นอนพักผ่อน อื่นสู่กันไหม จักเรียนใดเป็นอันใดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ตำหลายไปไหนพี่น้องตำพออิ่ม จานมันก็เลิกเนิกเลิก จานก็เลิกตวงหลวง สวัสดิ์หล่นขึ้นมาก็ตายละกินบ่เบิด เมื่อคืนนี้กินบ่เบิดพี่น้อง ผัก แสบท้อง แสบท้องจวดจ้าดเลยว่ะพี่น้องเอ้ย มากันนี่หวานหวานพี่น้อง หวานหอม ไปเก็บสตรอเบอรี่กระตาหนึ่ง เศร้าได้หลาย ยกทั้งกับตาไปให้ลูกเลยสตรอเบอรี่กับอัน เยี่ยม พุทธาเพิ่นก็ไปซื้ออัน เยลลี่ เยลลี่ที่มันเป็นรูปอัน สัตว์อันนั้นอันนี้สองถุงไปร้านเพื่อถุงแล้วก็ซื้อโดนัทไปฝาก เอาผักซี่นี่เราไปกำใหญ่หนึ่ง ผักสลัดยก กระบะไปเลยพี่น้อง ยกไปสามกระบะ กำลังหวานกำลังกรอบ แคบหมูยี่ห้อนี่แซ่บอยู่พี่น้อง เป็นไงนอนหลับ นอนอยู่โซฟา เก็บผ้าขึ้นมาผ้าไหนพับอยู่เมื่อบนไปพับผ้า พับผ้าไปหด สวน ได้กินแบบนี้ไม่แห้ง ไม่กินจวดจ้าดแบบนี้ไม่แห้งพี่น้อง ช่วง เสียงหยำแคบหมู เป็นว่าผ้าว่ะ กรอบคักพี่น้อง ถุงบักไงกินบ่เบิดก็สิมัดไว้ ถ้าอากาศมันเข้าโดนมันสิหยาบ มันบ่กรอบ เข้มพออำลำ แซ่บอยู่ ซื้อมาแตะห่างเมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อน กินเผ็ดแน่น้ำมูกไหลโดยได้ยายบุญน่ะ พี่น้อง ไอ้บนย้อนออกมา กำลังสิลงหัว หอมไหม เป็นตาทุบๆแล้วก็ คั่นส้มเนาะดองเฮ็ดผักดองใส่กะหล่ำไหม มันก็ป่นมันก็ปลาแดกบองมันแล้วบนว่าพี่เขาทาว แล้วบนว่าณตอนนี้ คืออยากหยัง อยากตำล่ะเมนูตำ อยากตำบักหุ่งกับอัน ผักขาไหมพี่น้องกับต้มหน่อไม้ไหม ไปฮอดบ้านจะจัดคักๆเลย ตำบักหุ่งกับ ยอดผักขากับต้มหน่อไม้ ยายบลมักมัก ต้มหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ผักขา ตอนผักเจ้าของปลูก ออกมาเลยพี่น้องสิเบิดแล้ว ผู้ใดอยากนำก็ลองเบิ่งเด้อเมนูตำๆเด้อพี่น้อง ตำๆยำๆ บ๊ายบายพี่น้อง